สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ เลข ห้า ตัวออก สาม แปด แปด เก้า สอง สาม แปด แปด เก้า สอง เลข สาม ตัวบนออก แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง เลข สอง ตัวบนออก เก้า สอง เก้า สอง เลข สอง ตัวล่างออก สาม หก สาม หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ เลข ห้า ตัวออก สาม แปด แปด เก้า สอง สาม แปด แปด เก้า สอง เลข สาม ตัวบนออก แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง เลข สอง ตัวบนออก เก้า สอง เก้า สอง เลข สอง ตัวล่างออก สาม หก สาม หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ เลข ห้า ตัวออก สาม แปด แปด เก้า สอง สาม แปด แปด เก้า สอง